สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 5 เมษายน ปี 2564 ราคาทองคำสปอตทรงตัวที่ระดับ 1,730 ดอลลาร์เนื่องจากตลาดทองคำสำคัญของโลกนะคะทั้งสหรัฐยุโรปและเอเชียปิดทำการซื้อขายเนื่องในวันหยุด Good Friday จับตาทองคำอาจร่วงหลังตัวเลขจ้างงานสหรัฐแข็งแกร่งฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตไว้ดังนี้นะคะฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,720 ดอลลาร์ถึง 1,750 ดอลลาร์โดยจะมีแนวรับแรกนะคะที่บริเวณ 1,700 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,680 ดอลลาร์ขณะฝั่งแนวต้านแรกนะคะจะอยู่ที่ 1,735 ดอลลาร์หากสามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,750 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมณฑินีด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 5 เดือนเมษายน ปี 2564 อ้างอิงราคาของวันเสาร์ที่ 3 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวและเป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนจะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 25,450 บาทขายออก 25,550 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 24,998 บาท 84 สตางค์ขายออก 26,050 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ 3 เดือนเมษายน ปี 2564 และเป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและมีการมาอัปเดตนะคะเป็นช่วงๆตลอดวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอได้ทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ